อ่ะวันนี้เราจะทดสอบเกี่ยวกับระบบหน้าปัดนะ ว่าหน้าปัดเสียไม่เสียของ Toyota Yaris นะครับ ทดสอบโดยใช้เครื่องมืออ่าดูนะมันจะขึ้นไปทีละ step step นะครับ ครับดูนะครับขึ้นไปแล้วนะฮะอ่าขึ้นไปอีกครับ โดยที่ไม่ต้องติดเครื่องนะครับ ดูนะ วัดรอบใช่ไหมครับ ขึ้นไปที step ที step นะครับ เราสามารถดีดได้ให้ลงได้นะครับ ลงที step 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 เหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับ อ่าตอนนี้ต่อไปเราจะใช้ ตัวความเร็ว speed meter ความเร็วนะครับดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ speed ความเร็วนะครับอ่านะครับ คราวนี้มาดูความเร็วฮะ จะทดสอบนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ติดเครื่องนะครับ ลองดูนะครับ จะสั่งนะครับ จะกระตุ้นขึ้นไปที step นะฮะ อ่าฮะขึ้นนะครับ นี่ขึ้นไปสี่สิบใช่ไหมครับ อ่าโอเคครับแปดสิบแล้วนะครับ อันนี้เราก็ทดสอบความเร็วได้ได้นะครับ กลับมาได้หมดนะครับ โดยใช้เครื่องมือกระตุ้นนะครับนะฮะลองดูนะครับ ได้หมดนะ ตอนนี้เรายังเปิดรูปเครื่องอยู่นะคราวนี้มาดูระบบน้ำมันนะครับ ดูน้ำมันนะครับอ่าแล้วน้ำมันสั่ง empty ได้เต็มก็ได้ครับนะฮะเต็มก็ได้นะครับ เห็นไหมนะครับนะฮะลองดูนะนะนะครับ empty ก็ได้ด้วยครับนะครับ ต่อไปเราจะ test อะไรอีกนะครับ มาดูตำแหน่งเกียร์อ่าดูครับ เอาเป็น L ก็ได้ครับสองก็ได้ครับดูนะครับนะฮะสามก็ได้นะครับ D ก็ได้นะครับ N ก็ได้ครับ R ก็ได้ครับก็จะร้องทันทีนะครับนะครับเห็นไหมครับอ่าอันนี้เรามาเทสถุงลมนะครับถุงลมอยู่ไหนครับถุงลมหายนะครับถุงลมอยู่ไหมครับอ่าเราจะได้ถุงลมนะครับ ว่าติดไม่ติดนะครับ อ่าถุงลมมาแล้วนะครับเช็คถุงลมได้หลอดไฟ test ได้ on นะครับ off ดับแล้วนะครับอ่าโอเคครับ เฉพาะรุ่นนี้นะครับ ก็จะปิดสวิตช์กุญแจดับนะครับ โอเคครับ